สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นจากเว็บไซต์ mustplay.in.th สนับสนุนโดย PlayPoint บริการเติมเงินเกมมือถือทั่วโลก ผ่าน iTunes Gift Card และ Google Play Gift Card ครับ พบกับ 5 เกมมือถือสนุกกับการคัดสรรจากทีมงานว่า 5 เกมนี้คือเกมที่คุณต้องไม่พลาดในสัปดาห์นี้ครับ เกมแรกเป็นเกม RPG จากญี่ปุ่นครับ กับ Blazing Odyssey เกมที่มีรูปแบบคลาสสิกในกราฟิกแบบ 2 มิติ โดยจะมีการผจญภัยให้คุณได้ออกค้นหาหลากหลาย feel พร้อมกับเนื้อหา story เข้มข้นน่าติดตาม รวมไปถึงมินิเกมตกปลาให้ได้เล่นเพื่อความสนุก และยังมีหัวใจหลักของเกมอย่างระบบต่อสู้ ระบบ multiplayer ในแบบ real time และสำหรับใครที่ชอบเสียงพากย์น่ารักน่ารัก เกมนี้ก็ใส่ระบบเสียงพากย์ของตัวละครให้ได้ฟังแบบฟินๆอีกด้วย ใครที่ชอบ RPG สไตล์คลาสสิกจัดกันได้แล้วบน Cool App หรือโหลดผ่าน store ญี่ปุ่นครับ ค่ายเกม 433 ออกเกมไหนมาไม่เคยผิดหวังจริงๆครับ เกมที่ 2 นี้คือเกมตัวใหม่จากค่ายของเขากับ Golden Knight เกม Action RPG กับจุดเด่นในเรื่องของความโหดของ monster ที่ผู้เล่นจะต้องศึกษาท่าทางการโจมตีก่อนจะเข้าไปต่อสู้กับมัน โดยผู้เล่นจะต้องจัดทีมที่มีตัวละครให้เลือกมากถึง 150 ตัว กับธาตุอีก 6 ธาตุและแต่ละตัวละครที่เข้าทีม ก็จะมีโบนัสพิเศษสำหรับตัวละครที่สัมพันธ์กันอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีด่านให้สู้มากถึง 180 ด่าน และระบบทั่วไปพื้นฐานอย่าง PVP Raid Boss ใครชอบความท้าทายแบบใหม่ๆสำหรับเกมนี้จัดไปเลยครับบน Cool App หรือโหลดผ่าน store เกาหลีครับ เกมที่ 3 เอาใจคนชอบซามูไรกับ Samurai Rises เกมแอคชั่นบู๊แหลกที่ให้สวมบทบาทเป็นซามูไรไล่บู๊ทะลวงฟันเต็มที่กับคุณภาพกราฟิกแบบ 3D พร้อมเอฟเฟกต์เลือดสาดสะใจ เหมาะสำหรับคนชอบ hardcore มากๆ พร้อมด้วยระบบ puzzle ให้แก้ระหว่างเกมอีกด้วย หากคุณเป็นคนมีหัวใจแห่งบูชิโดหรือรักความโหดสะใจจัดไปเลยครับ เกมที่ 4 ยังอยู่ที่แนว RPG กับ ELCHRONICA เกมออนไลน์ RPG ที่ใช้กราฟิก 3D สุดน่ารัก เอฟเฟกต์อลังการ และสามารถเล่นพร้อมกันในแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะลง dungeon เล่นคนเดียว หรือเล่นกับเพื่อนๆ รวมไปถึง story mode ที่น่าสนใจ พร้อมเสียงพากย์ที่น่ารัก และตอนนี้เกมนี้ก็ได้จับมือกับแอนิเมชันชื่อดังอย่าง Fairy Tail ซึ่งเราก็จะได้พบกับตัวละครจากแอนิเมชันเหล่านี้อีกด้วย เกมสนุกๆแบบนี้จัดกันได้แล้วครับ บน Cool App หรือโหลดผ่าน store ญี่ปุ่นครับ สมัยเด็กๆเคยไหมครับเวลาเล่นเกมอยู่ดีๆแล้ววันหนึ่งแม่เอาเกมเราไปซ่อนเกมสุดท้ายนี้แหละเอาใจหัวอกวัยเด็กแบบคุณกับ Hidden My Game by mom เกม puzzle ที่เราจะต้องค้นหาเครื่องเกมสุดรักที่คุณแม่ซ่อนให้เจอแค่ซ่อนตามห้องอย่างเดียวคงจะธรรมดาไปตัวเกมจัดให้ซ่อนในที่แปลกๆพิสดารและหาเงิบกันเลยทีเดียวคุณจะต้องใช้ทักษะในการสำรวจและค้นหาให้เจอว่าเครื่องเกมที่แม่ซ่อนอยู่นั้นอยู่ที่ไหนนับว่าเป็นเกมอินดี้ที่เพิ่มรอยหยักสมองและสร้างอารมณ์เฮฮาได้ในเกมเดียวใครมี feeling แบบนี้จัดกันได้เลยครับ และนี่คือ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์นี้ใครชอบเกมไหนถูกใจเกมอะไรสามารถไปโหลดเล่นกันได้ก่อนจากขอฝากติดตามข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th กันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ 5 เกมมือถือที่ต้องเล่นในสัปดาห์หน้าขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ